มสดจ้ะพี่น้องมื้อนี้ยำแหนมสด สดสดเลยจ้าวันนี้ มื้อนี้บ่มีพริกทอดจ้ะพี่น้องจ้าใส่เป็นพริกขี้หนูแทนจ้าพริกขี้หนูสดจ้า กินมืออีกแล้วเด้อจ้ะพี่น้องจ้าเด้ออย่าดราม่าเด้อค่ะเด้อขอโทษขออภัยผู้ใดบ่มัก ใส่ขิงหอมๆจ้ะพี่น้องจ้า กับลูกโดด อุ้ยผักสดกรอบดีขนาดจ้ะพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนมาพ้อกันละค่ะคำนวณชวีวิถีแนวกินอีสาน Hello everyone, welcome to E-San Way of Cooking ค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ได้ยำแหนมสดจ้ะพี่น้องจ้ามาสู่พี่สู่น้องกินเนาะจ้ะ สดๆอีหลีจ้ะยำไอ้แหนมมักเองนะจ้ะพี่น้องจ้ะเหลือจากไอ้สองสามมื้อที่แล้วเนาะจ้ะ ก็เลยเอามาเฮ็ดเมนูยำแหนมสดจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ผักก็มีต้นหอมจ้าแล้วก็หอมแดง ผักชีผักชีไอ้ผักชีผักหอมป้อมเนาะจ้ะ แล้วก็มีสลัดเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ้ะมาแซ่บๆนำกันบัดนี้ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ ได้เวลาจ้ะได้เวลาได้เวลาแซ่บ ผักหอมป้อม กินมืออีกแล้วเด้อจ้ะพี่น้องจ้าเด้ออย่าดราม่าเด้อค่ะเด้อขอโทษขออภัยผู้ใดบ่มัก อืม ยังแซ่บอยู่คือเก่าจ้ะ ใส่ขิงหอมๆจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม กับลูกโดด อุ้ยผักสดกรอบดีขนาดจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม อืม ทำมันใหญ่ๆคือเก่าจ้ะ อืม หอมขิงหุ้ยหุ้ยจ้ะพี่น้องจ้ะ กรอบห่อพริกจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม ส่วนหลายเพิ่น ยำแหนมสดเพิ่นใส่พริกทอดจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้ นวลฉวีใส่พริกสดจ้ะ อืม แซ่บคักพี่น้องจ้ะ ใส่ถั่วหลายๆถั่วลิสง อืม เป็นกับแกงเนี่ยสุดยอดเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ กับเบียร์นะจ้ะ หอมขึ้นจมูก ฟ้าวกินแล้วก็ฟ้าวไปแปรงฟันจ้ะพี่น้องจ้ะหอม จักหอมแดงจักหอมเขียว โอ้ย กัดลูกโดดไปสองหน่อยคือว่าเผ็ด กินแบบบ่มีช้อนเลยจ้ะ เปิดมืออย่างเดียวเลย หอม ขึ้นจมูกจ้ะ โอ้ยเผ็ดแต่พี่น้องจ้ะ บักพริกนี่ก็เผ็ดเป็นตะนายแต่บักพริก เผ็ดจนออกหู ออกหูวุ่นๆนะจ้ะ ไว้ข้างๆซะก่อนจ้ะ กินต่อไปไว้แล้วพริกเผ็ดหลาย คำสุดท้ายจ้ะ อืม แซ่บไปเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ คันมีเบียร์กับแกล้มแห้งสิคักจ้ะ เบียร์หรือเราบาไวน์เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ค่ะพี่น้องจ๋าจังได้ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ ฝากกันมาติดตามด้วยค่ะช่อง YouTube ก็นั่นจะมีจะพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายค่ะ Thank you for watching. Hope you guys enjoy the video and I see you my next video. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.